ในสภาวะการแบบนี้นะครับ ใครที่มีตัวช่วยพิเศษ หรือใครที่มีสิ่งที่เสริมดวงพิเศษ คนนั้นถือว่าได้เปรียบคนอื่นนะครับ วันนี้ผมจะบอกวิธีเสริมโชคลาภให้กับทุกคน โดยที่ทุกคนสามารถจะไปทำเองได้นะครับ และเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตคุณเลยก็ได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาเล่าเกี่ยวกับวิธีเสริมโชคลาภกระตุ้นโชคลาภด้วยตัวคุณเองนะครับ ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ เพราะว่าทุกคนที่กดติดตามและรับชมคลิปเท่ากับว่าได้ร่วมสร้างบารมีสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีเป็นแดนเทพแดนธรรมโดยที่ไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ ไม่ต้องบริจาคมาเลย ผมไม่ได้เรี่ยรายนะครับ รายได้จาก YouTube ทยอยไปสร้าง แม้มันจะน้อยนิดนะครับ แต่ทุกคนก็เท่ากับว่าได้ประโยชน์จากการชมคลิปแล้วยังได้ร่วมสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครจะเมตตาช่วยเหลือผมอุปถัมภ์ผมก็อุดหนุนเทียนหอมชานเดิลกับเทียนหอมชาญชุดคณาทรัพย์ได้นะครับ หรือสมุนไพรหอมก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์แล้วทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าเกิดเป็นเทียนหอมอันเนี้ยผมใส่น้ำมันเสกหลมหงไปด้วย แล้วก็มีวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็นำไปจุดตามในบ้านในที่ต่างๆ หรือในร้านค้าก็ได้เพื่อเรียกโชคลาภเสริมโชคลาภของคุณนะครับพอดีวันนี้มีหลายๆคนเนี่ยถามผมมาว่านอกจากที่ผมแนะนำให้ทำสังฆทานทำบุญแล้วเสริมดวงท่องสวดมนต์แล้วแล้วเนี่ยมีวิธีไหนที่ผมใช้เสริมดวงให้กับตัวเองบ้างนะครับ ผมก็ ตัดสินใจว่าโอเคถ้าเป็นสิ่งที่ผมนำมาเล่าแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งผมคงจะไปบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ผมทำอยู่ทำใช้กับตัวเองอยู่นะฮะผมก็คิดว่ามันก็โอเค ผมก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยการที่ว่าทุกคนอาจจะเตรียมกระดาษมาก็ได้นะครับ แล้วผมจะอบอกอย่างนี้นะฮะให้ทุกคนรู้ ปีเกิดก่อนเฉพาะปีอย่างเดียวนะแต่ไม่เอาพุทธศักราชนะครับ แต่เอาคศคือคริสตศักราชนะครับ อย่างโอเคอย่างของผมอ่าผมเกิดปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้วก็เฉพาะเจ็ดสี่ข้างหลังพอนะผู้ชายก็คือเอาตัวข้างหลังผู้หญิงก็ข้างหลังเหมือนกันพอได้เจ็ดสี่ข้างหลังแล้วสองตัวหลังเอามาบวกกันอ่าเจ็ดสี่บวกกันได้สิบเอ็ด พอได้สิบเอ็ดแล้วทำให้มันเป็นเลขตัวเดียวก็คือ หนึ่งกับหนึ่งก็คือสองพอผู้ชายได้สองถ้าเป็นผู้หญิงได้สองเหมือนกันนะสมมติถ้าเป็นผู้หญิงได้สองเหมือนกันผู้ชายเอาสิบมาตั้งแล้วลบด้วยสอง ก็คือผมเป็นผู้ชายผมก็เหลือแปดส่วนผู้หญิงไม่ใช่เอาสิบผู้หญิงเอาห้าก็คือเอาสองที่ได้จากปีคศของตัวเอง ถ้าเป็นผู้หญิงนะได้สองเอาห้ามาบวก เอาห้ามาบวกสองก็คือได้เจ็ดถ้ากับว่าผมเป็นผู้ชายผมได้แปดผู้หญิงได้เจ็ด ดังนั้นเมื่อคุณได้เลขมาแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าวิธี ดู เสริมดวงเสริมโชคลาภของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงทำยังไงนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันลองไปทำดูนะครับถ้าคนที่ได้เลขหนึ่งนะฮะถ้าได้เลขหนึ่ง อันนี้ก็คือถ้ากับว่าคุณเนี่ย มี ควรจะเสริมโชคลาภด้วยการใส่เสื้อผ้าอันนี้ใส่เสื้อผ้าเป็นเลขสามเหลี่ยมหรือลายทางนะครับอันนี้คือเป็นเสริมภายนอกทั่วไปโอเคเสริมโชคลาภดูรูปสามเหลี่ยมเสื้อผ้าที่มีรูปสามเหลี่ยมอะไรก็ได้หรือลายทางนะครับแล้วก็สีที่คุณจะเสริมดวงโชคลาภของคุณคือสีเขียวกับสีน้ำตาลโดยทำอย่างนี้นะฮะหาสติกเกอร์ที่เป็นสีเขียว เล็กๆกลมๆเหมือนที่เวลาเราไปตามตลาดแล้วเขามีสติกเกอร์ที่ติดอย่างนั้นก็ได้เล็กก็ได้หรือคุณไปหาสติกเกอร์อะไรก็ได้ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหรือตัดเป็นวงกลมเล็กๆก็ได้ แล้วไปติดที่บัตรประชาชนของคุณนะฮะ ของคนที่เลขได้หนึ่งเนี่ยนะก็คือสีเขียวหรือสีน้ำตาลนะฮะส่วนคนที่ได้เลขสองเนี่ย คุณใส่เสื้อผ้าควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะถ้าได้เลขสอง แล้วหากระเป๋าตังค์ เบอร์หนึ่งก็เป็นกระเป๋าตังค์หรือที่เก็บตังค์ หรือสติกเกอร์ ที่เป็นสี อ่าสีเบจสีเหลืองอ่อนสีเหลืองแก่หรือสี earth tone นะฮะ ติดไว้ที่บัตรประชาชนนะฮะหรือจะหากระเป๋าสตางค์ก็ได้ที่เป็นสีพวกนี้นะฮะของคนที่ได้เลขสองนะครับส่วนคนที่ได้เลขสามนะครับก็คือคุณหาเสื้อที่เป็นลายสามเหลี่ยมก็ได้อันนี้จะตามสะดวกนะฮะเป็นลายสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยแล้วหาสติกเกอร์หรือกระเป๋าสตางค์หรือที่เก็บตังค์กล่องเก็บตังค์กระปุกออมสินทุกอันเหมือนกันนะฮะเบอร์ทุกเบอร์เหมือนกันหนึ่งไม่ว่าหนึ่งหรือสองหรือสามนะฮะหากระปุกออมสินหรือที่เก็บตังค์กระเป๋าสตางค์ก็ได้หรือเอาสติกเกอร์สีนะครับที่เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองสว่างสว่างนะฮะสติกเกอร์นะแปะไว้ที่บัตรประชาชนก็ได้เล็กๆนะฮะแปะไว้ที่บัตรประชาชนส่วนกระปุกออมสินกระเป๋าสตางค์ก็เป็นตามสีที่ผมบอกนะคนที่ได้เลขสามนะฮะส่วนคนที่ได้เลขสี่เนี่ยนะฮะก็คือหาเสื้อผ้าที่เป็นลักษณะเหมือนลวดลายเป็นคลื่นลายเว้าโค้งก็ได้นะครับแล้วก็สีที่เรามาติดสติกเกอร์หรือกระเป๋าสตางค์หรือที่เก็บเงินหรือกระปุกออมสินนะฮะที่เป็นสีน้ำเงินหรือสีดำ ถ้าเป็นบัตรประชาชนก็ติดสติกเกอร์สีน้ำเงินเล็กๆกลมๆเล็กๆก็ได้หรือสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ได้แปะเอาไว้ที่บัตรประชาชนนะครับส่วนคนที่ได้เลขห้านะครับก็คือหาเสื้อผ้าที่เป็นลายสี่เหลี่ยมนะฮะอันนี้สี่เหลี่ยมนะฮะเบอร์ห้าแล้วก็หาสติกเกอร์กระเป๋าสตางค์ กระปุกออมสินหรือที่เก็บตังอะไรของคุณก็ได้กล่องเก็บสมบัติของคุณอะไรเงี้ยนะให้เป็นสีเบจสีเหลืองอ่อนสีเหลืองแก่หรือสี earth tone ก็ได้นะครับแล้วก็คนที่ได้เลขหกนะฮะ ก็คือหาเสื้อผ้าที่เป็นลายวงกลมเป็นกลมเป็นอะไรก็ได้เป็นลักษณะรูปมีรูปวงกลมในในเสื้อหน่อยก็ได้รูปเดียวก็ได้อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับหรือจะแล้วก็สีต่างๆที่ผมบอกเนี่ยมาเนี่ยจะใช้สีตามที่เป็นสติกเกอร์แปะบัตรประชาชนก็ได้จะใส่เสื้อสีนั้นในวันที่คุณจะซื้อลอตเตอรี่ จะซื้อหวยไปซื้อลอตเตอรี่หรือเล่นหวยหรือเล่นอะไรเงี้ยนะฮะคุณอาจจะสมมติวันหวยออก พรุ่งนี้คุณก็ใส่เสื้อสีตามนั้นนึกออกไหมฮะอย่างคนที่ได้เลขหกเนี่ยก็คือลายที่เป็นวงกลมก็คือลายวงวงวงกลมนะฮะพรุ่งนี้คุณอาจจะใส่เสื้อที่มีลายวงกลมแล้วก็อาจจะใส่เสื้อที่เป็นสีขาวสีเงินสีทองหรือสีเมทัลลิกนะฮะสีออกโลหะนะสีเมทัลลิกหรือสีขาวง่ายๆแล้วก็อ่า ให้เอาสติกเกอร์เนี่ยแปะสติกเกอร์นะสีเงินหรือสีขาวก็ได้สติกเกอร์สีขาวได้ง่ายสุดแปะที่บัตรประชาชนของคุณนะฮะแล้วก็กระปุกออมสิน กระเป๋าสตางค์ที่เก็บตังค์คุณก็อาจจะเป็นอ่าสีขาวหรือกล่องสีเงินเงินก็ได้ที่แวววาวแวววาวนะฮะกล่องสีเงินหรือสีทองก็ได้แวววาวแวววาวเนี่ยแล้วก็หรือสีแบบสีโลหะฮะเงาเงาอ่ะอันนั้นก็ได้เสริมโชคลาภเสริมเงินทองของคุณนะฮะคุณอาจจะหากระปุกออมสินหรือที่เก็บเงินหรือที่เก็บลอตเตอรี่ของคุณใส่อย่างนี้ก็ได้คนที่ได้เลขเจ็ดนะฮะเสื้อผ้าก็ควรเป็นลักษณะลายวงกลมก็จะเสริมดวงนะฮะแล้วก็สีก็คือจะเป็นสีขาวสีเงินสีทองสีเมทัลลิกเหมือนกับเลขหกเลยอันนี้นะฮะแล้วก็คนที่ได้เลขแปดนะฮะก็คือหาเสื้อผ้าที่เป็นลายสี่เหลี่ยมนะฮะเหมือนผมโอเคเสื้อผ้าที่เป็นลายสี่เหลี่ยมเป็นลายสี่เหลี่ยมมีลายสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ แล้วก็สีก็คือสีเบจสีเหลืองอ่อนสีเหลืองแก่สี earth tone ในเสื้อไม่จำเป็นต้องสีเหลืองทั้งทั้งหมดเลยเพราะบางคนบอกว่าโอ้กลัวดราม่านะฮะก็อาจจะใส่เสื้ออะไรที่มันมีลายสีเหลืองหน่อยก็ได้นะกระเป๋าสตางค์ที่มีสีเหลืองก็ได้หรือกระปุกออมสินหรือที่เก็บตังค์แล้วก็เอาสติกเกอร์สีเหลืองหรือสีเบจนะฮะ สีเหลืองอ่อนก็ได้หรือสีเหลืองแก่ก็ได้ กลมๆเล็กๆหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ของคุณบอกว่าเสื้อผ้าลายวงกลมจะดีเบอร์แปดนะฮะก็ตัดอ่าสติกเกอร์เป็นวงกลมสีเหลืองแปะที่บัตรประชาชนนะฮะส่วนคนที่ได้เลขเก้านะครับก็คือหาเสื้อผ้าที่เป็นลายทางหรือลายสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็หากระเป๋าสตางค์หรือกระปุกออมสินที่เก็บเงินนะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลนะครับหรือเอาเราเอาสติกเกอร์นะสีเขียวหรือสีน้ำตาลก็ได้ถ้าหาง่ายก็สีเขียว ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะฮะตามที่ผมบอกตอนทุกๆคนก็เหมือนกันแปะที่บัตรประชาชนของคุณนะฮะแล้วถ้าวันที่คุณจะไปซื้อลอตเตอรี่หรือรอวันที่คุณถูกหวยออกอะไรก็ตามคุณอาจจะใส่เสื้อผ้าสีตามแนวนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเฉยๆนะครับก็ลองไปพิสูจน์นะครับไม่เชื่อลองพิสูจน์เพราะว่าถ้าเรามีตัวเสริมบางครั้ง ที่เขาบอกนะฮะ เก่งต้องบวกเฮงด้วยบางคนเก่งอย่างเดียวเหนื่อยทั้งชีวิต ไม่มีอะไรดีขึ้นเหนื่อยไปตลอดแต่ทำไมบางคนเหนื่อยนิดเดียวทำไมเขามีนู่นเขามีนี่เขาเดินแป๊บเดียวเขาสำเร็จเขาได้นู่นได้นี่บางครั้งคนเราคำตอบที่หมอหรือใครก็ตามนักธุรกิจก็ต้องมีคำว่า อ่า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หรือไม่น่าเชื่อ หรือบางคนบอกว่าฟุก หรือบางคนบอกว่าโอ้ดวงดีอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นสิ่งพวกเนี้ยที่เหนือการคาดหมายเนี่ยมันก็เกิดจากบางอย่าง พลังงานบางอย่างที่มันดึงดูดมาเราไม่รู้ ดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับ ขอทุกคนลองไปพิสูจน์ก่อนที่จะถึงวันที่คุณอ่า มีสิ่งดีๆเข้ามาโดยที่คุณคาดไม่ถึงนะครับ ขอบพระคุณครับ